นะถ้าเอาก้าวไกลเข้าไปร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ยมันจะโกงกินกันยากหรือเปล่าหรือพูดง่ายมันจะแดกกันยากหรือเปล่าก้าวไกลเอาไปร่วมรัฐบาลเนี่ยมันจะแดกจะโกงจะกินกันยากหรือเปล่านี่ความคิดของกูเองกูไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองพรรคไหนมันจะชั่วจะโกงจะอะไรต่างนะเป็นความเชื่อของกูเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาฟ้องกูกูก็จบเนติบัณฑิตกูต้องรู้ว่าพูดแบบไหนมึงฟ้องกูไม่ได้ถ้าฟ้องมากูฟ้องกลับแต่กูยอมรับว่ากูใช้คำหยาบเพราะบางครั้งเนี่ยคนหน้าด้านมันก็ต้องด้านหน้าด้านกลับไปแบบวิโรจน์พูดคำพูดดีๆก็ไม่ควรใช้กับมันต้องช่วยกันแดกกูเราต้องใช้คำหยาบกับคนที่คนไม่ดีอ่ะ กูไม่อยากได้ยินคำพูดว่าเรือแม่งจะจม ต้องถีบเพื่อนลงจากเรือก่อนต้องถีบเพื่อนลงถีบประชาชนลงจากเรือก่อนถีบคนหนุ่มคนสาวออกไปก่อนเอาไว้แต่คนที่ใกล้ตายเอาไว้บนเรือคนแก่คนเฒ่าคนที่หมดสภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้แล้วมันใกล้ตายแล้วเอาไว้บนเรือส่วนคนหนุ่มคนสาวถีบตกเรือประชาชนที่เห็นต่างถีบตกเรือ ยกเว้นสว250คนให้แม่งมันอยู่บนเรือส่วนคนหนุ่มคนสาวที่จะเป็นกำลังของประเทศชาติให้ถีบตกเรือไปประชาชนให้ถีบตกเรือไป กูฟังคำนี้แล้วกู รู้สึกยังไงไม่รู้แต่กูไม่ได้บอกว่าใครพูด เพราะถ้ากูไปบอกว่าใครพูดแม่งก็ฟ้องกูอีก คดีเก่ากูยังค้างอยู่สวคนหนึ่งแม่งก็ฟ้องกูหาว่าไปว่ามันไม่เป็นกลาง หาว่าไปหาว่ามันนั้นไม่เห็นหัวประชาชน หาว่ามันเป็นคนที่รังเกียจเดียดฉันพิธา ซึ่งความจริงแล้วแม่งก็เป็นคนอย่างนั้น นะแม่งจะฟ้องเท่าไหร่กูยอมติดคุกเลยตอนนี้ปีนี้กูตุลานี่ก็60แล้วอยู่ไปก็ ไม่รู้จะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไร นะ ถ้าเกิดมาอายุจะ60แล้วความรู้ทางกฎหมายอะไรก็มีมาอะไรต่างๆการเมืองก็มีการเมืองรู้การเมืองก็มาให้ความรู้กับประชาชนยอมให้พวกแม่งฟ้องไปไม่เป็นไรกูยอมรับว่า กูเป็นคนพูดหยาบ นะครับ กูงงเลยนะเรือรั่ว แทนแม่งจะช่วยกันอุดรอยรั่วแม่งกลับอะไรนะ ถีบคนบนเรือลง ถีบเพื่อนลงจากเรือกูงงเลยครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ กูไม่รู้คนเหล่านี้แม่งเอาความคิดมาจากไหน ไอ้แรกๆเราก็ดูเอ้ยคนนี้มันดีเว้ยมันเป็นพวกเราอ้าวชิบหายพอเรือรั่ว มันอยู่บนเรือลำเดียวกับเรา แต่มันกลับทำไมเนี่ยไม่ช่วยอุดรอยรั่วมันบอกมันถีบคนหนุ่มคนสาวลงไปก่อนคนไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรือแม่งถีบไป ประชาชนอยู่บนเรือแม่งถีบไปเอาไว้แต่คนแก่คนใกล้ตายเก็บไว้จะเก็บไว้ทำไมคนแก่คนเฒ่า กูก็งงตรรกะวิธีคิดของคนบางคนแต่กูไม่ได้บอกว่าใครอย่าไปเอ่ยชื่อมันพอเอ่ยชื่อมันแม่งก็ฟ้องกูอีกกูก็ต้องไปศาลอีก กูก็มานั่งจัดรายการนะ แบบเนี้ย นะและเสร็จแล้วเป็นไงรับแต่หมายศาล พี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กูก็ไม่เข้าใจวันๆขนาดกูมีความรู้ทางกฎหมายนะแม่งยังไปยืนแถลงข่าวกันที่สภาเลย มาหาว่ากูโง่ทำลายชาติ ทำลายสังคม โอ้โห กูก็อยากจะถามตัวกูเองนะกูไม่ได้ถามมึงนะกูอยากจะถามตัวกูเองกูไม่ถามสวถามแม่งไม่ได้แม่งแจ้งความจับ ตำรวจบางคนแม่งก็บอกว่าใครข่มขู่สวเตรียมรับหมายศาลอะไรต่างกูก็ไม่เข้าใจแม่งว่าตำรวจของประชาชนหรือตำรวจของมึง กินภาษีกูบอกว่าแดกภาษีมันบอกว่ากูไปหมิ่นประมาทมันก็มึงแดกก็กินมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ว่ากูเนี่ยเป็นคนถ่อยเถื่อนกูก็ต้องเรียกว่าแดกก็แค่นั้นแหละ แม่งไปยืนกันแถลงข่าวที่สภาหากูโง่บ้าง ทำลายชาติทำลายอะไรต่างๆบ้างกูก็ฟ้องแม่งไปซะ กูจะไปกลัวอะไรกับพวกมึงไงพวกมึงเต็มที่ก็มีอำนาจแค่อีก10 เดือน แต่หลัง10 เดือนแล้วพวกมึงก็ต้องคิดดูแล้วกันนะ ว่าประชาชนเขาจะยืนอยู่ข้างเคียงไหมก็10 เดือนพฤษภาปี67อีก10 เดือนเนี่ยนะ จะมีใครเคียงข้างมึงไหม นะ มึงจะกลายเป็นคนแก่ๆที่เหมือนหมาตัวหนึ่งหรือเปล่านะฝากไปถึงสวบางคนที่มึงยืนเคียงข้างเผด็จการที่ยึดอำนาจมาแต่งตั้งพวกมึงมาซึ่งผมมักจะใช้ว่าพ่อมึง มันฟ้องกูเลยนะคิดดูอะ กูก็ไม่ว่าอะไรฟ้องก็ฟ้องไปกูไม่ได้กลัวอะไรกับมัน อีก10 เดือนสวพวกนี้ นะความเข้าใจผมอีกนะความเข้าใจของกูนะกูไม่ได้ยืนยันว่ามึงเหี้ยหรือชั่ว ความเข้าใจของผมนะ พฤษภาปีหน้าคุณก็เหมือนหมาตัวหนึ่งหรือเปล่าความคิดของผมนะเพราะเวลามึงไม่มีอำนาจเหมือนข้าราชการเกษียณเนี่ยมึงไม่เคยสร้างคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศชาติวันที่มึงหมดอำนาจ ความเข้าใจของผมนะผมไม่ได้ยืนยันว่าจริงนะพี่น้องเอาไปใช้ได้จะได้ไม่ต้องโดนฟ้องหมิ่นประมาท ความเข้าใจของกูกูคิดว่าพวกมึงคือเหมือนหมาตัวหนึ่งหรือเปล่า นะกูไม่ได้ยืนยัน เพราะสมัยที่มึงมีอำนาจมึงเป็นสวมึงก็สามารถที่จะข่มขู่ประชาชนก็ได้ใช่หรือเปล่าความคิดกู จะด่าพิธายังไงก็ได้หรือเปล่าจะเหยียดหยามเขายังไงก็ได้หรือเปล่าแต่พอมึงหมดอำนาจพฤษภาปีหน้า ความคิดกูกูคิดว่าสวบางคนเหมือนหมาตัวหนึ่งหรือเปล่าประชาชน นะ25 ล้านเสียง27 ล้านเสียงเลือก พิธาก้าวไกลแล้ว ก็พรรค 8 พรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลมา25 ล้านเสียง ยังมีอำนาจน้อยกว่าพวกมึงสว250 คนหรือไม่เป็นความคิดของกูกูไม่ได้ยืนยันเพราะนั้นมึงฟ้องกูไม่ได้หรอก รู้จักกูน้อยแล้วกูเรียนจบเนติบัณฑิตมากูต้องรู้ว่ามึงจะฟ้องอะไรกูหอกหักสากกระเบือขนาดกูบอกว่าสวบางคนหอกหักสากกระเบือแม่งยังฟ้องเลย นะกูบอกมันเป็นสวบางคนกระจอกแม่งก็ยังฟ้อง นะ ความเข้าใจของกูอะแม่งกระจอกจริงๆอะ คือความเข้าใจของผมเนี่ยแม่งกระจอกจริงๆอะ มันกระจอกจริงๆนะถ้าคนที่ไม่กระจอกเขาไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้หรอกประชาชนเนี่ย25 ล้านเสียง27 ล้านเสียงเลือกพิธา เลือกก้าวไกลเลือกเพื่อไทยเลือกอีก8พรรคมาเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ 75% มึงกับ ไอ้สวกระจอกบางคนที่ฟ้องผมกระจอกมันยังฟ้องผมนะ ทั้งที่แม่งกระจอกจริงๆอ่ะแต่แม่งยังฟ้องอ่ะ นะ คิดดูเนี่ยแม่งปิดปากประชาชนอย่างเดียวอ่ะแล้วปิดปากกูกูยอมที่ไหนแล้วกูจะ60แล้วอย่างมากก็ตายห่าคาคุกไปไม่เป็นไร วิจารณ์ติดคุกเพราะอะไรครับวิจารณ์สวโอ้โหแม่งประเทศนี้ แดกภาษีกินภาษีวิจารณ์ไม่ได้ แล้วจะแดกภาษีไปทำไม นะครับข้อบังคับประมวลจริยธรรมสวบอกว่าต้องอดทนต่อกระแสสังคม อดทนไม่ได้ เก็บทรงไม่อยู่ทัวร์ลง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองสสสววิจารณ์แม่งเต็มที่แต่ มีคำว่าหรือไม่ไว้ใช่หรือเปล่าตั้งข้อสังเกตเสียดสีอะไรต่างๆตั้งคำถามได้ไม่ผิดกฎหมายจัดแม่งให้เต็มที่ไม่กลัว ใครโดนไอ้พวกสวหรือไอ้พรรคการเมืองสายเผด็จการคนไหนฟ้องร้อง มาหาพี่เดดูแลให้ นะครับ มันจะมาปิดปากประชาชนไม่ได้ มึงเป็นใครเจ้าของประเทศหรือ ประชาชนเลือกมา25 27 ล้านเสียง นะต้องถามมึงด้วยว่ามึงจะอนุญาตให้เป็นนายกหรือเปล่าพิธาบอก ก็เสียเงินตั้ง 5-6 พันล้านเลือกตั้งมาประชาชนเลือกเสร็จ นะมึงไม่อนุญาตให้เป็นนายกนะพวกสวบางคนบางท่าน มึงไม่อนุญาตให้เป็นนายกต่อไปมึงก็ชี้มาเลยที่มึงอยากได้คนไหนเป็นนายกนะมึงชี้มามึงจะไปจัดการเลือกตั้งทำไมเพราะถึงแม้ประชาชนจะเลือกมาเท่าไหร่มึงก็ไปฟังเสียงประชาชนอยู่แล้ว มึงจะเลือกทำไม 6,000 ล้านนี่เอาเงินไปช่วยคนยากคนจนเอาเงิน 6,000 ล้านไปใช้ในการรักษาพยาบาลคนยากคนจนคนที่ลำบากเยอะแยะมากมายจะไปเลือกทำไมเพราะเลือกมานะสวบางคน ที่นิยมเผด็จการทหารมึงก็ไม่เอาอะต้องขออนุญาตมึง นะหลายคนมันก็ ออกมาเห่ามาหอนผ่านสื่อมวลชนผมบอกว่าสวบางคนเห่าหอนแม่งก็ฟ้องกูอีก เป็นการเปรียบเปยว่าการที่ออกมาให้สัมภาษณ์ต่างๆเหมือนหมาที่เห่าหอนอ่ะอู้ อู้ คือผมไปเปรียบเทียบผมตัวเองผมคิดว่าหมาผมแม่งเห่าหอนพอเห็นสวมาแม่งเห่าเลยอู้ นะครับแค่นี้แม่งก็ ฟ้องแล้วผมก็บอกเปรียบเหมือนการหมาเห่าหอมแล้วผมเป็นคนรักหมา นะหมาสำหรับผมนี่แม่งมีราคา ผมเลี้ยงหมาทั้งหมด4ตัวพันไทย2ตัวไอ้เฮงไก่ไร มันซื่อสัตย์มันไม่หักหลังอะนะเป็นคนที่ซื่อสัตย์คำไหนคำนั้นไอ้โชคไก่ดีหมาไอ้อะไรวะ บางแก้วแม่งก็น่ารักอยู่ที่รัชดา36ซอยเสือใหญ่ มันซื่อสัตย์มันไม่เปลี่ยนคำพูด เมื่อวานมันพูดไงวันนี้ก็พูดเหมือนเดิม แม่งไม่เหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรคเมื่อวานนี้ เราจะไม่จับมือกับลุงป้อม เราจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐถ้าจับมือกับพลังประชารัฐผมจะลาออกจากหัวหน้าพรรค มึงลาออกยังครับ มึงลาออกหรือยัง นะนี่ขนาดกูกินไวน์มาครึ่งขวดนะนี่ถ้าเกิดกูกินหรือแดกไวน์มาทั้งขวดนะป่านนี้กูจัดหนักกว่านี้กูคงได้รับหมายศาลเพิ่มอีกไม่เป็นไรหรอก ติดคุกตอนแก่ติดคุกเพื่อชาติติดคุกว่าอะไรครับวิจารณ์นักการเมืองครับติดคุกว่าอะไรครับวิจารณ์สวครับโอ้โหกูโคตรเท่เลยกูต้องมาติดคุกเพราะวิจารณ์ไอ้คนที่กินหรือแดกภาษีของประชาชนเนี่ยโคตรเท่ ชีวิตนี้ กินภาษีแดกภาษีประชาชนวิจารณ์ไม่ได้ไม่สามารถอดทนต่อกระแสสังคมได้ไม่สามารถอดทนต่อความเห็นต่างได้นะพวกมึงเป็นสวมึงไปอ่านข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมถ้ากูจำไม่ผิดข้อ14เข้าดูใน Google ก็ได้ต้องอดทนต่อกระแสสังคม อดทนต่อความเห็นต่างอดทนต่อการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมึงต้องอดทนมึงอดไม่ได้มึงก็ออกไปสินะมึงจะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรนะ ครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวในการวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองคนไหนที่แม่งโกหกตอแหล นะก่อนเลือกตั้งผมจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ผมจะไม่เอาพรรคกัญชาตอนนี้แม่งนั่งซดมิลเช็คอะไรแม่งไม่รู้ อารมณ์ดีกันเลยวันนี้แม่งทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยโอ้อารมณ์ดีเลยแต่ละพรรคอะไรต่างก่อนเลือกตั้งแม่งด่ากันเช็ดเลย ไม่เอาภูมิใจไทยไม่เอากัญชา นะไม่เชื่อไปถามเฮียชูดู วันนี้แม่งพูดคนละอย่างเลยจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ไม่จับมือกับลุงตู่วันนี้เป็นไง แม่งเชิญทุกพรรคแต่แม่งไม่กล้าเชิญพลังประชารัฐมาเราก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะพลังประชารัฐลุงป้อมคือว่าที่นายกตัวจริงนอกนั้นแม่ง ไอตัวหลอกเท่านั้นแหละ เศรษฐาอะไรต่างๆอุ้งอิงอะไรต่างๆเหล่านี้เชื่อผมเถอะครับ นะ เจ้าของพรรคบางพรรคเนี่ยเขาอยากแค่ขอกลับบ้าน หลังจากหนีคดีไปนานแล้วหนีหมายจับคดีทุจริตคอร์รัปชัน เขาก็อยากกลับบ้านแค่นั้นแหละ อยากกลับบ้าน นะถ้าอยากกลับบ้านก็ต้องสนับสนุนให้ ลุงป้อมเป็นนายกหรือเปล่านี่ความเชื่อของกูนะ ไม่ต้องฟ้องกูอีกอะเป็นความเชื่อของกูกูไม่ได้ยืนยันว่ามึงจะเป็น แต่เป็นความเชื่อของกูกูเชื่อว่า ถ้ามึงอยากกลับบ้าน นายห้าง มึงอยากกลับบ้านเนี่ยมึงต้องให้กูเป็นนายก เพราะกูแก่แล้วเดินก็จะไม่ค่อยไหวแล้ว นะกูก็อยากเป็นนายกไม่นั้นก็นายกก็ต้องยกมือให้กูเป็นนายกนะผมยังเชื่อเลยนะครับว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยไม่น่าใช่ตัวจริง ยกเว้นสถานการณ์แม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายไม่มีทางแล้วไม่ไหวแล้วกระแสสังคมแม่งด่ากันหนักแล้วถ้าทางจะทนไม่ไหวด่ากันทั้งประเทศไปหมดแล้วไปทางไหนแม่งมีแต่คนด่าสาปแช่งนะเผาพริกเผาเกลืออ้าวไม่ไหวแล้วก็อาจจะจำเป็น ถึงจะเป็นนายกได้ สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ไม่มีหาอะไรที่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากดูแล้วมันโหมันเหมือนคนเรานะ ประชาชนเนี่ย กินข้าวไม่ได้กินหญ้าจุดตายของพรรคเพื่อไทยคืออีสาน พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ฟังผมเนี่ยถ้าเป็นคนอีสานเนี่ย ผมบอกเลยว่าคนอีสานถ้ายกหูไปถึงพรรคเพื่อไทยนะบอกเฮ้ยไม่เอา นะ บอกพรรคเพื่อไทยไม่เอาต้องจับมือกับก้าวไกลเท่านั้นนะจบ ที่มั่นสุดท้าย จุดตายของพรรคเพื่อไทยคือคนอีสานเขาได้สสมา 70-80 คนหรืออะไรประมาณนั้นถ้าอีสานไม่เอาจบเพื่อไทยจบ ผมบอกเลยนะเพราะว่าอะไรภาคเหนือก็เริ่มก้าวไกลแล้ว ภาคใต้ก็ลุงตู่ ภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์ นะแล้วก็กรุงเทพมหานครนี่0,000ไม่ต้องพูดถึงเพื่อไทยได้อยู่คนเดียวชนะ4คะแนนเขตลาดกระบัง พรรคเก่าแก่ก็0,000มา2สมัยแล้วตั้งแต่62ถึง66ก็คงจะ0,000ต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่า พรรคเพื่อไทยนะครับถ้าคนอีสานไม่เอาคือจบ เพราะฉะนั้นคะแนนทั้งหมดอะไรต่างๆเนี่ยของเพื่อไทยในส่วนใหญ่คือภาคอีสาน ถ้าคนอีสานไม่เอาคือจบเพราะฉะนั้นคนที่จะกดดันพรรคเพื่อไทยได้คือคนอีสาน นะถ้าสสอีสานไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์ไม่อยากเป็นนักการเมืองต่อไปแล้วเนี่ยนะครับนี่แหละภาคอีสานนี่แหละครับที่ว่าพรรคเพื่อไทยยังเหนียวแน่นอยู่มีภาคเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคนอีสานบอกว่าไม่เอาเพื่อไทยต้องจับกับก้าวไกลจบ นะครับแต่พรรคบางพรรคเนี่ยเขามีเจ้าของพรรค นะเขามีเจ้าของพรรคเพราะฉะนั้น นะครับ เพราะในพรรคก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะต่อรองอะไรมันแล้วแต่เจ้าของพรรคอันนี้มันก็แย่หน่อยว่าพรรคการเมืองมันมีเจ้าของพรรคมันก็เหนื่อยอ่ะมันแล้วแต่เจ้าของพรรคว่าเขาต้องการอะไร พี่น้องครับอันนี้ผมพูดความจริงเลย นะ ไม่ต้องไปคาดเดาไม่ต้องไปวิเคราะห์เลยดูจากข้อที่จริงอ่ะนะพรรคเพื่อไทยคือ อีสานอีสานไม่เอาเพื่อไทยก็คือจบเกม ผมบอกแค่นี้ เกม อะไรไม่จริงบอกอะแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสสเขตเท่าที่ผมทราบมาเต็มที่ก็ได้เป็นแค่ประธานวิป นะเพราะเป็นสสเขตมันเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ เห็นนักการเมืองก็บอกมานะ ครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศวันนี้เชิญพรรคนู้นมาพรรคนี้มาเหมือนจะสลัดทิ้งพรรคก้าวไกลกระแสตอนนี้ก็เริ่มตีกลับแล้ว พิธาเขาก็ไม่กลัว นะเขาก็ไม่ยอมถอนตัว นะแล้วก็1 ใน 8พรรคบางคนเขาก็บอกมาชัดเจนว่าคุณก็รอไป10 เดือนนี่ รออีก10 เดือนก็ปล่อยให้ลุงตู่แกเป็นนายกไปรักษาการไป10 เดือน ก็ปล่อยไปเรื่อยประเทศชาติ จะพังจะชิบหายอะไรก็ต้องให้เขารับผิดชอบถ้าเขาเห็นว่าประเทศชาติชิบหายเดี๋ยวเขาก็ลาออกเอง ลาออกเอง หรือไม่เขาก็ สั่ง ลูกน้องเขายกมือให้เองก็จบ เราต้องกดดันครับจุดแข็งของเราของพรรคก้าวไกลคือประชาชนทุกวันนี้ก้าวไกลประธานสภาก็ไม่ได้ นายกก็ไม่ได้ นะแถมจะตัดสิทธิ์จากการเป็นสส จะติดคุกจะโดนยุบพรรค ร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้ คือเท่ากับว่า พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งมาคะแนนเสียงอันดับที่1แต่ไม่ได้หาเลยเลยสักอย่าง ไม่ได้เลยเลย นะได้ใจประชาชนอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีเหลืออะไรเลยแม้กระทั่ง8พรรคการเมืองยัง มีพฤติกรรมทำให้ถูกตั้งคำถามว่าหักหลัง พรรคก้าวไกลหรือเปล่าเพื่อนแท้ไม่มีเลยขนาดนั่งแถลงข่าวอยู่ดีๆพรรคพวกบอกว่า คุณต้องเสียสละแต่ผมไม่ได้บอกนะพรรคไหนนะ เดี๋ยวก็มาฟ้องกูอีกอะกูก็เหนื่อยคดีก็เยอะไปอีกอะไม่มีเวลามาจัดรายการเนี่ย นั่งแล้วพรรคพวกโอ้ยต้องเสียสละนะ เราต้องเสียสละ ถ้ามีคุณอยู่เนี่ยนะพรรคก้าวไกลอยู่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ต้องเสียสละ นะเพราะคุณชนะเลือกตั้ง ประชาชนเลือกคุณมาสูงสุด14 ล้านเสียงคุณต้องเสียสละนะคุณชนะมาได้ที่หนึ่งแทนที่คุณจะได้เหรียญทองแต่คุณเอาเหรียญทองแดงไป เพราะฉะนั้นไอ้พรรคที่แพ้เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย พรรคที่แพ้เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยเขามีมติแล้ว รวมหัวกันให้คุณไปเป็นฝ่ายค้านคุณต้องเสียสละเพราะคุณชนะเลือกตั้งกูฟัง แล้วกูก็งง พี่น้องงงนะครับงงไปก็ช่วยแชร์ด้วย กูก็งงนะชนะเลือกตั้งมาแต่ให้เสียสละ มันยังไงวะ ไปหาเสียงไปทำนโยบายไปอะไรต่างมาจนประชาชน เลือกมาชนะแต่บอกให้เสียสละกูงง ตรรกะส้นตีนขออนุญาตใช้คำหยาบนะ ครับ กินไวน์มาครึ่งขวดแล้วขออนุญาตใช้คำหยาบ นะคืออย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับน้องๆหนูๆหรือใครอย่าเอาเยี่ยงอย่างมันเป็นสันดานส่วนตัวของผม เป็นสันดานส่วนตัวของผมนะครับตรรกะส้นตีน ชนะเลือกตั้งมาคะแนน นะ14 ล้านเสียงได้สสมา151เสียงเขาบอกว่ามึงต้องเสียสละเพราะมึงชนะเลือกตั้ง มึงต้องไปเป็นฝ่ายค้านเรือมจะจมแล้ว นะ มึงก็ต้องสละเรือไปเพราะไอ้พวกที่เขาแพ้เลือกตั้งทั้งหมด รวมทั้งไอ้สวบางคน ซึ่งเขาไม่ชอบมึงนะเขา รวมหัวกัน ไล่พวกมึงไปเป็นฝ่ายค้าน นะก็คือพูดง่ายพรรคไหนกูก็ไม่เอาก้าวไกล ภูมิใจไทยกูก็ไม่เอารวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาใครตาใครไม่เอาหมดสวก็ไม่เอาไม่เอาก้าวไกลเพราะอะไรเพราะมึงชนะเลือกตั้งกลายเป็นว่าไอ้พวกที่แพ้เลือกตั้ง ไอ้พวกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็คือพวกสวเขารวมหัวกันไล่ผู้ชนะไปเป็นฝ่ายค้าน กูก็งง มันไม่รู้ว่าเป็นศัก ตรรกะส้นตีนอะไรสวก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการคัดเลือกของ คณะรัฐประหารคณะคสช.ซึ่งมึงก็มาจากการยึดอำนาจมาจากการปล้นอำนาจของประชาชน นะมาจากการปล้นอำนาจของประชาชน แล้วเอาคนที่ปล้นอำนาจของประชาชน นะก็เอามาจากแต่งตั้งจากพวกเผด็จการมาตรวจสอบการใช้อำนาจ มาตรวจสอบเสียงประชาชน แบบที่อาจารย์ท่านหนึ่งพูด เฮ้ยประชาชนเขาเลือกมาแล้วเสียงข้างมากมึงก็ควรจะให้เขาเป็น นายกหรือจัดตั้งรัฐบาลเปล่ามึงไม่ยอมต้องถามกูก่อนจะให้มึงเป็นไหมแล้วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาเลยถามว่าแล้วมึงจะจัดการเลือกตั้งทำไมเสียเงินภาษีไปถึง 6,000 ล้าน มึงจะไปเลือกทำไมก็แล้วแต่ว่าสวต่างๆเหล่านี้หรือคณะรัฐประหารมึงอยากให้ใครเป็นนายกมึงก็จิ้มมาเลย นะอยากจะให้เป็นนายกมึงก็บอกมามึงเอาคนนั้นคนนี้มึงจะไปเลือกตั้งทำไม 6,000 ล้าน 6,000 ล้านมึงเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาเช่น นะด้านสาธารณสุขด้านหมอแพทย์พยาบาลความยากจนต่างๆเยอะแยะ หรือไปซื้อเรือดำน้ำอะไรก็ได้นะไปแล้วแต่ ประชาชนก็มองว่าไอ้สวพวกนี้นะมันยังไง นะวันๆมันก็ออกมากูไม่เลือกมันหรอกตราบใดที่มันยังแก้มาตรา112มันเกี่ยวอะไรกับอำนาจสวสวมึงต้องเป็นกลางนะเขาจะแก้มาตรา112หรือไม่แก้เกี่ยวอะไรกับพวกมึง การแก้กฎหมายมันแก้ได้หมดไม่ว่ามาตราไหน เราสามารถยื่นเข้าไปแก้ใน สภาได้ส่วนจะแก้ได้ไม่ได้มันเป็นกระบวนการนิติบัญญัติ นะพวกมึงก็ต้องรู้ดีมึงเป็นสวหรือมึงโง่ถ้ามึงโง่มึงจะมาเป็นทำไม นะมันไม่ได้แก้ง่ายๆมาตรา112ก็เสนอเข้าไปเสียงไม่พอสสไม่พอสวไม่พอมันก็ไม่ผ่านก็แก้ไม่ได้การแก้กฎหมายแก้ได้ทุกมาตรา นะและเองเนี่ยเป็นสวได้อยู่ดีเองบอกว่าแก้มาตรา112เลยไม่ยกมือให้มันเกี่ยวอะไรหน้าที่สวมันเกี่ยวอะไรกับมาตรา112มันเป็นต้องเป็นกลางทางการเมืองมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองอะไรต่างๆนะสมัยลุงตู่ชนะเลือกตั้งมาและก็รวมเสียงได้เกิน250สวก็ยกมือพลึบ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 250หมดเลยทำไมไม่ถามอ่ะ นะว่าลุงตู่เคยยึดอำนาจมาไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมไม่พูดกันนะเพราะอะไร ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเขาหรือเปล่าพูดแค่นี้แม่งฟ้องหมิ่นประมาทนะ ผมก็เลยมีความเห็นส่วนตัวว่าเป็นพ่อเขาหรือเปล่า นะครับ นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องกฎหมายเรื่องการเมือง นะครับนะเราก็ดูแล้วเนี่ยมันก็ถูลู่ถูกลางไปพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะเรียกคนนั้นคนนี้มาแล้วก็พยายามที่จะสลัดพรรคก้าวไกลออกไปหรือเปล่าความเชื่อของผมนะคุณทำแบบนี้เหมือนกับว่าคุณ ดูแล้วก้าวไกลเนี่ยมันเป็นภาระหรือเปล่าคุณอยากจะจับมือกับภูมิใจไทยหรือเปล่าอยากจะจับมือกับรวมไทยสร้างชาติไหมถ้าคุณไม่อยากจับมือแล้วคุณจะไปเชิญเขาทำไม เชิญเข้ามาเนี่ย พรรคนู้นพรรคนี้พาเนี่ยแสดงว่าคุณจะจับมือกับเขาหรือเปล่าคุณจะสลัดก้าวไกลทิ้งหรือเปล่ามันดูออกนะ มันดูออก นะพี่น้องดูออกไหมล่ะผมดูแล้วมันเหมือนดูออกนะ จุกรู นะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใคร เนี่ยคนก็สงสัยพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อใครคุณทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าก็ฝากคนอีสานเนี่ยลองไปถามสสของพรรคเพื่อไทยด้วยว่าคุณอยากให้ พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับอนุทินไหม กัญชาเสรีหรือกัญชาอะไรก็ไม่รู้อะ กัญชาทางการแพทย์หรืออะไร คุณอยากให้เขาไปจับมือกับลุงป้อมไหม ก็แล้วแต่ไปถามเนี่ยคนอีสานน่ะตอนเนี้ย นะการที่พรรคเพื่อไทยจะอะไรยังไงเนี่ยต้องเอาที่อีสาน นะครับนะ ก็ให้ความรู้กันนะครับ หลายคนก็บอกว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็ยังไม่เสมอไปนะครับมันอยู่ในขั้นของการเจรจาต่อรองแล้วก็ก้าวไกลต้องกดดันผ่านประชาชน ในเมื่อ นะครับในเมื่อสวมันไม่เอาเราเราก็ต้องมาจากประชาชนจุดแข็งเราเราก็ต้องฟ้องประชาชน ถ้าประชาชนเขากดดันมากๆมันอยู่ไม่ได้ไม่แน่ มันอาจจะยอมก็ได้ นะครับ นะเราต้องเน้นไปที่ประชาชนเป็นหลักนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับให้ความรู้ทางกฎหมายกัน นะพรุ่งนี้ผม9 โมงเช้าผมจะไปบรรยายกฎหมายที่เขาพระตำหนักโรงแรมจำไม่ได้แล้ว นะเป็นไปพัทยาพรุ่งนี้9 โมงเช้าถึงเที่ยง ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆมีความทุกข์ความร้อนก็ นะ ติดต่อสอบถามอะไรมาได้นะยินดีให้คำแนะนำปรึกษาหารือไม่เสียสตังค์นะใครได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ ปรึกษาได้วันนี้ก็อาจจะได้เวลาพอสมควรแล้วครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้พรรคก้าวไกลเป็นกำลังใจให้คุณพิธา คุณพิธาบอกว่าผมไม่ยอมมันจะถีบผมลงจากเรือได้ยังไง นะ จะถีบประชาชนลงจากเรือได้ยังไง นะไม่ยอม นะครับวิโรจน์ก็ไม่ยอม นะ ผมจะไม่ยอมออกไปถ้าออกไปประชาชนจะแดกอะไรวิโรจน์พูดถูก ก็ค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องประชาชน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พรุ่งนี้ผมเดินทางไปบรรยายกฎหมายที่พัทยา นะครับกราบขอบพระคุณครับจุกรูจุกรูครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับจุกรูครับจุกรูจุกรู
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ